สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางหวยฮานอยนะคะฮานอยสูตรใหม่ค่ะ สูตรใหม่ แอดทำสูตรเม็ดเดียวให้นะคะ ทำก็ทำดูค่ะ ทำดูอยู่คนเดียวนี่แหละ <laughs> โอ้ยแอดก็เอาตัวสุดท้ายนี่แหละค่ะ ลองมาแยกดูนะคะ ทุกคน เพราะว่ามันเด่นแอดจับดูทางมันแล้วนะคะ ตัวหลังมันมันน่าเอามาวิ่งลูดตัวเดียวมากเลยนะคะ แอดก็เลยลองทำดูวันนี้นะคะ ตำแหน่งสุดท้ายเนาะ ตำแหน่งสุดท้ายของตัวเด่นของฮานอยของทุกวันที่แอดลงให้นะคะ ก็ทำเสร็จหลังหวยออกนี่แหละค่ะทุกคน ก็ทำให้ดูก่อนเนาะว่าอันนี้คือมันเข้าวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะบอกว่าหวยออกแล้วค่อยมาทำ ก็หมายถึงว่าอันนี้ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ทำให้ดูเป็นตัวอย่าง จะได้เห็นว่าเอามาเทียบเนาะ โอ้ยยิ่งพูดยิ่งงงค่ะ เบอร์เบอร์เบอร์ใครได้สี่สี่ห้าบ้างเนาะ เอามาดูกันนะคะ เม็ดเดียวสี่นะคะ แอดให้ตัวสุดท้ายเนาะ ตัวที่สี่นะคะ เม็ดเดียวให้ไปที่สี่ใช่ไหมคะ เข้าไปตั้งสี่น้อยเนี่ยสำหรับเม็ดเดียวนะคะ ทุกคน ถ้าแค่ ถ้าแค่สามนอยนะคะ ถ้าแค่สามนอยก็จะเข้าไป เนี่ย ถ้าแค่แค่สี่นอยนะคะ เข้านอยพิเศษ เข้านอย เข้านอยกิจ เข้านอยพิเศษ นอย วี ไอ พี เด้งเลยนะคะ นอย วี ไอ พี เด้งเลย ถ้าใครไม่รวมพวกนี้นะคะ นี่ตัวเน้นของเราใครได้บ้างไหมเนี่ย ตัวเน้นเลยหลายนอยเกินนะคะทุกคน นอยตอนกลางวันก็ลองเอาไปพิจารณากันดูนะคะ สูตรนี้ เผื่อใครเล่นนอยอื่นนะคะ หานอยอื่นแอดก็ลองลงดูให้นะคะ พูดไปพูดมาลิ้นพันกันแล้วล่ะค่ะ เอามาดูของวันที่สามสิบนะคะ ของวันที่สามสิบแอดก็ให้ไปเม็ดเดียว ไม่มีตัวเน้นไม่มีอะไรนะคะ ตัวนี้เพราะว่าให้ไปวิ่งรูดเม็ดเดียวนะคะ ของฮานอยนะคะ ฮานอยรวมๆเลยทุกคน เม็ดเดียวสามมันจะมาไหมนะคะ สามจะมาหรือเปล่านะคะ สูตรหลักยังไม่ได้ทำค่ะ ยังไม่ทำสูตรไหนทั้งนั้นนะแอดแอดเบื่อหน่ายหวยจังเลยทุกคน เดี๋ยวจะพาไปเข้าถ้ำกระบอก เอาฮานอยเม็ดเดียวของวันที่สามสิบนะคะ ฮานอยเม็ดเดียวของวันที่สามสิบก็พรุ่งนี้เนาะ พรุ่งนี้วันจันทร์นะคะ วันจันทร์นี่ที่จริงเนี่ยวันจันทร์นี่น่ากลัวกว่าวันหยุดอีกนะคะ เพราะว่ามันเริ่มสัปดาห์ใหม่ค่ะ เริ่มสัปดาห์ใหม่ของหวยนะคะ เอาไปดูนะคะ ให้เม็ดเดียวไปที่สามนะคะ พรุ่งนี้เม็ดเดียวที่สาม ใครเล่นแค่สี่นอยเนาะ เราเรายึดหลักสี่นอยก็ได้ค่ะ กิจพิปก วี ไอ พี นะคะ แต่บางท่านก็อาจจะเล่นเจ็ดหน่อยเหมือนแอดก็ได้นี่ค่ะสามศูนย์สามหนึ่งสามสองนะคะสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดแล้วก็สามเก้าอันนี้สามนะคะ ก็ทุกสามมาแล้วนะคะยกเว้นแค่สามสามนี่สามหนึ่งนี่ตรงกับเลขธูปเราเลยเนาะสามหนึ่งสามศูนย์เนี่ยค่ะใครเห็นศูนย์วงกลมที่ที่แท่งอันนั้นบางที่เลขธูปอะค่ะลองดูทุกคนวันนี้ศูนย์ก็มาเยอะเด้ ลองติดหวยลาวพัฒนาไว้นะคะเลขธูป ถ้าฮานอยวันนี้ไม่มาก็แสดงว่าต้องต้องลองติดละค่ะแต่ว่าแอดขอหวยไทยนะคะงวดนี้ขอหวยไทยด้วยไม่รู้จะหวยไหนอะค่ะ แต่ปกติแอดไม่เคยขอหวยไทยนะเพราะว่า ขอก็ไม่เคยได้ค่ะหวยไทยไม่เคยไปเลยค่ะ ส่วนมากจะฮานอยไม่ก็ลาวพัฒนาค่ะ จะอยู่แค่นี้ละค่ะ สำหรับเลขธูปเนาะอันนี้ก็ตรงกันเลยได้ให้ไปที่สามเนาะสามศูนย์สามหนึ่ง สามสามนี่มายากสามเก้านี่มาทุกวันเลยนะคะสามหกสามเก้านี่มาทุกวันเลยเอาเอาไปพิจารณากันดูนะคะสูตรนี้ไม่มีตัวเน้นตัวไหนทั้งนั้นละค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนนะคะเอาไปเป็นแนวทางเนาะเผื่อหมานเผื่อเฮงเผื่อปังก็จะทำให้ดูอีกเรื่อยๆนะคะ ลองทำดูค่ะแอดเห็นว่า มันโอเคได้รูดเม็ดเดียวเนาะทุกคนแอดก็ชอบเหมือนกันเลยค่ะรูดเม็ดเดียวแต่มันทำไม่ได้ มีแต่สี่ห้าตัวตลอดเลยค่ะเม็ดเดียวเพราะว่าเม็ดเดียวมันตายค่ะทุกคน ขนาดเลขออกบนล่างเนาะรูดเม็ดเดียว เหมือนมันมันไม่จับไม่แม่นเหมือนเลขดับบ้างนะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนเด้อขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้เป็นแนวทางที่ดีนะคะสวัสดีค่ะ